สวัสดีครับ ก็มีลูกค้าสอบถามเข้ามาหลายคนนะครับ ว่าเราจะเลือกที่จะเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกดี หรือว่าติดฟิล์มกันรอยดี วันนี้เราจะมาให้คำตอบนะครับ เรามาเริ่มกันที่เคลือบแก้วก่อนนะครับ เคลือบแก้วมีความหนาประมาณ 3-30 ไมครอนนะครับ บางยี่ห้ออาจจะมีความหนามากกว่านี้ก็ได้แต่ทั่วไปก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มันช่วยอะไรครับ มันช่วยปกป้องรถจาก คราบมลภาวะต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้สีรถเงางามนะฮะ ทำความสะอาดง่าย hydrophobic น้ำเป็นหยดนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าต้องการ เท่านี้นะฮะเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกตอบโจทย์เพียงพอนะครับ แต่ว่าสำหรับเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกด้วยความหนาที่ประมาณ 3-30 ไมครอนเนี่ยถ้าเราโดนสะเก็ดหินนะครับหรือว่ามีหมาแมววิ่งขึ้นรถเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถช่วยได้นะครับ โอเค ถ้าลูกค้าตัดสินใจเคลือบแก้วแล้ว จบนะครับ เพียงพอ แต่ถ้ายังไม่ตอบโจทย์นะครับ ลูกค้ามีการเดินทางต่างจังหวัดนะครับ รถเนี่ยอยากปกป้องจากสะเก็ดหินนะครับ บ้านมีสัตว์เลี้ยงหมาแมวชอบวิ่งขึ้นรถนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องมาที่ฟิล์มกันรอย โอเคนะครับสำหรับตัวฟิล์มกันรอยนะครับ ความหนาก็จะมีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็ส่วนมากจะประมาณ 100 ถึง 250 ไมครอนนะครับ ซึ่งก็จะหนากว่าเคลือบแก้วค่อนข้างเยอะเลยที่ผมแจ้งไปว่าประมาณ อยู่ที่ 3-30 ไมครอนนะครับ ก็หลายสิบเท่านะครับ ซึ่งด้วยความหนาเนี่ยมันก็เลยตอบโจทย์ด้านการ กันกระแทกจากสะเก็ดหินได้ดีนะครับ แล้วฟิล์ม Arctic มีความหนาเท่าไหร่นะ Arctic มีฟิล์มอยู่ 3 เกรดนะครับ Street Fighter ตัวล่างสุดนะครับ Vanguard ตัวเป็น TPU นะครับ Street Fighter เป็น TPH มี Vanguard Max นะครับ แล้วก็ Hydrotech นะครับสำหรับตัวล่างสุด Street Fighter เนี่ยจะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 180 ไมครอนนะครับ Vanguard อยู่ที่ 200 นะครับ Vanguard Max อยู่ที่ 240 แล้วก็ Hydrotech ตัวท็อปอยู่ที่ 200 ไมครอนนะครับ ทางเราก็ค่อนข้างเลือกฟิล์มใน ความหนาที่สูงในทุกระดับของการปกป้องของเรา เพราะว่า ถ้าฟิล์มบางมากเนี่ย บางทีโดนสะเก็ดหินมันก็ทะลุได้ค่อนข้างเยอะก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ และไม่คุ้มค่าต่อการติดตั้งนะครับ สำหรับ Street Fighter TPH นะครับก็จะราคาย่อมเยาวแต่อายุการใช้งานประมาณ 3 ปีนะครับ ตัว Vanguard อายุการใช้งานประมาณ 5 ปี แล้วก็ Hydrotech อายุการใช้งานประมาณ 7-10 ปี เลือกตามการใช้งานนะครับ ใครใช้รถยาวๆ เก็บรถสะสมก็ Hydrotech จัดเต็มนะฮะ 7-10 ปียาวๆไปเลยคุ้มค่านะครับ แต่ใครใช้รถ 5 ปีขายทิ้งก็ใช้ Vanguard ก็พอ หรือใครต้องการประหยัดงบนะฮะ ก็ใช้ Street Fighter 3 ปีก็ลอกทิ้งเปลี่ยน ถ้าเราเลือกฟิล์มแล้ว ก็จะมีลูกค้าหลายคนกลัวว่าติดฟิล์มแล้วเงาไม่เงานะฮะ อันนี้เราก็จะให้ดูเป็นตัวอย่างของฟิล์ม รุ่น Vanguard จาก ARCTIC นะครับ ตัวนี้ก็เป็น TPU ตัวรองท็อปนะครับ ติดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามีความใสมีความเงาเหมือนกันนะครับ สำหรับอีกคำถามหนึ่งนะครับ ก็คือติดฟิล์มแล้วต้องเคลือบแก้วไหม ตอบได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นฟิล์มของ ARCTIC ทุกรุ่นนะครับ ไม่จำเป็นเพราะว่าฟิล์มเนี่ยมีสารเคลือบเซรามิกในตัวนะครับ เวลา โดนน้ำน้ำก็เป็นเม็ดๆอยู่แล้ว ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเคลือบซ้ำนะฮะให้เปลืองนะครับ ความใสความเงาของฟิล์มเนี่ยนี่ติดฟิล์มอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ลงเคลือบเซรามิกทับ เราก็จะสังเกตได้ว่ามันมีความใสความเงาที่ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะฮะ นั้นไม่จำเป็นเลยนะครับ แล้วก็ บางคนก็อาจจะถามว่า เราจำเป็นต้องเคลือบแก้วก่อนติดฟิล์มไหมกลัวไม่เงา ก็ให้ดูได้ที่รถคันนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกมา เราติดฟิล์มเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นอย่างนี้ นะฮะ สำหรับฟิล์มของ ARCTIC เนี่ยไม่จำเป็นต้องเคลือบแก้วหรือว่าเคลือบเซรามิกมาก่อน สามารถติดฟิล์มได้เลยนะครับ ฟิล์มกันรอยมีข้อดียังไงอีกนะครับ นอกจากช่วยกันจากสะเก็ดหินนะครับ จากสัตว์เลี้ยงที่อาจจะกระโดดมาบนรถเรานะครับ ฟิล์มของ ARCTIC เนี่ยยังช่วย ทำให้ รถทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็คราบน้ำเนี่ย เกาะที่ตัวรถได้ยากนะฮะ เวลารถเป็นคราบน้ำเนี่ยก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายเมื่อมีฟิล์มของ ARCTIC นะครับ แล้วก็ขี้นกนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในเมืองไทยเลยนะครับ เพราะว่า ชอบโดนขี้นกกัน แล้วเวลาขี้นกเกาะเนี่ย พอมันแห้งแล้วมันกัดเข้าไปที่สีรถเนี่ย มันก็จะเสียเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวฟิล์มของ ARCTIC เนี่ย พอขี้นก ตกลงมา กัดเข้าไปที่ฟิล์มอาจจะเห็นเป็นรอยด่าง แต่เมื่อโดนความร้อนรอยด่างนั้นก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็ มาให้ดูนะครับว่าลูกค้าจะเลือก เคลือบแก้วหรือฟิล์มกันรอย แล้วถ้าเลือกฟิล์มกันรอยจะเลือกเกรดไหนลักษณะไหนดีนะครับ ติดฟิล์มกันรอยต้องเคลือบแก้วไหมตอบไปแล้วนะครับ ต้องเคลือบแก้วก่อนติดฟิล์มกันรอยไหมตอบไปแล้วนะครับ เช่นกัน โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอ อธิบายประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ